สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ zenither วันนี้ผมจะมีเบเบดตัวนี้มาแนะนำก็จะเป็นตัว CX-03 ที่เป็นตัว Perseus ในนี้มันบอกว่าเป็น Perseus มีโค้ด B ด้วย Perseus B6 80W เดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมกันนะว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นตัวใหม่ที่เข้ามา ล่าสุดที่ผมได้มาด้วย โอเค ตัวนี้มีคุณสมบัติอะไรบ้างเหรอ ก็จะเป็น แรชเชต 80 บิตตัว W ซึ่งผมก็ยังไม่ค่อยรู้จักโค้ดตัวนี้เหมือนกัน ในส่วนของ ตัวนี้ก็จะเป็นผู้ใช้ของเบเบดนะ ในตัวการ์ตูน แล้วก็ เดี๋ยวเรามาลองมาแกะกันดูเลย ปึ๊บในกล่องก็จะมี จะเป็นคู่มือหรือรายละเอียดแนะนำแหละ ปึ๊บ แล้วก็อันนี้ จริงๆในตัวของ CX ตัวนี้มันจะมีมาพร้อมกัน 3 ตัวนะ CX 01 02 03 ซึ่งตอนนี้ผมได้มาเป็น CX 03 เป็น Perseus โหดหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้ แต่ว่าสายที่เขาบอกก็จะเป็นสาย Defense ซะส่วนใหญ่ สาย Defense โอเค พอไปก่อน เดี๋ยวเรามาย้ายจุดกันหน่อย ตรงนี้สว่างกว่า เดี๋ยวให้ดูส่วนประกอบของเบส ก็จะมีตัวนี้ เขาจะเรียก มันเป็นตัวโลโก้แหละ แล้วก็มาพร้อมกับเบสที่เป็น 680 W สาย Defense เลยนะตัวนี้ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวพร้อมกับ รางตัวนี้ด้วยว่าหลังจากซื้อมาใช้งานเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อันนี้เดี๋ยวผมจะแกะ เบสตัวนี้ให้ดูก่อนเนาะ ในห่อก็จะมาแบบนี้เลย ในห่อ เห็นไหม ปึ๊บเดี๋ยวแกะเลยดีกว่า นี่ มาพร้อมกับ3ห่อ โดยที่มี ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรผมเรียกโลโก้แล้วกัน เป็นตัว Perseus Dark Perseus Perseus Dark สวย สวยนะ ดูจากสีแล้วสวยมากที่เป็นตัวใหม่ตรงนี้ ดูในส่วนของเบส อันนี้ก็ตัวนี้มันจะเหมือน เบสติดมาพร้อมกับตัวนี้เลย ผมไม่รู้ว่ามันแกะได้เปล่า เดี๋ยวเรามาลองดูอีกทีนึง แต่ว่าตัวเบสมันติดมาพร้อมกับตัว มันตัวเบสเลยนี่แหละแต่ว่าตัวนี้จะมีในส่วนของ พลาสติกเข้ามาด้วย แต่สีสวยนะ สีม่วง แล้วก็มาพร้อมกับ แรชเชต แรชเชตตัวนี้ก็จะเป็น 680 แต่ดูบางๆอยู่นะ อันนี้ถ้าเราก็จะประกอบกันก็ เข้ากับแบบนี้เลย ครับเป็นไง แล้วก็ตัวบิดก็จะเป็น W ย่อมาจากอะไร ดูลักษณะของตัวบิดตัวนี้ ตัวนี้ที่จะเป็นตัวเข้ากับExtreme Line แล้วตัวนี้จะตัวเล็กกว่าคล้ายๆกับตัว L เนาะ บิด L แต่ว่าตรงนี้จะใหญ่กว่า ตัวนี้จะใหญ่กว่า ตัวนี้จะมีความสูง แล้วก็คล้ายๆบิด L นิดหน่อย แล้วเราจะใช้งานเป็นไง เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวผมจะมารีวิวพร้อมกับ สนาม เบเบดตัวนี้ที่มี2 Extreme Line ด้วย เดี๋ยวเบื้องต้นผมจะประกอบตรงนี้ให้ดูก่อน ตัวบิด ปึ๊บ ตัวนี้ผมอาจจะยังไม่เอามาชนกับตัวไหนนะ เพราะว่ามันยังใหม่อยู่ เสียดาย ไม่รู้ว่ามันจะ พังหรือเปล่า เดี๋ยวดูจากของคนอื่นก่อนว่าผมกลัวตีไปแล้วตรงนี้มันจะแตก เพราะมันเป็นพลาสติก โอเค แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสนามเบเบดที่ผมได้ซื้อไว้ แล้วก็จะมารีวิวกันให้ดูว่า ไอตัวที่รางตัว Extreme Line ที่2จะเป็นยังไง จะขึ้นมาเลย ตัวเปิด ลักษณะตัวเปิดมันก็จะมีอยู่ตรงนี้เลยนะ เราสามารถเปิดแล้วก็ เส้น Extreme Line จะทำงานแบบนี้เลย มันจะเพิ่ม damage ตรงนี้เพิ่มขึ้นมา ทำให้รอบไวขึ้นด้วย เดี๋ยวนี้ผมจะลอง รีวิวกับเจ้าตัวนี้ก่อนเลย Perseus Dark เจ้าตัวนี้ ว่าเป็นยังไงนะ โอเค มาลองรีวิวให้ดูกัน 3 2 1 go shoot ตัวนี้มันจะเป็นสาย defense ซึ่งมันจะไม่ค่อยแบบมี รอบในการโจมตีเท่าไหร่ อันนี้เป็นสาย defense เราก็จะไม่เห็นการทำงานของตรงนี้สักเท่าไหร่ยกขึ้นมาเลย ขึ้นมาให้เห็นตรงแบบนี้นะเอาแค่นี้พอ โอเค ซึ่งถ้าว่ามาชนกันจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าตัวนี้มันจะทนได้มากแค่ไหนนะแต่ว่าผมมองว่ามันสวยดีผมก็เลยซื้อมาเดี๋ยวว่าจะสะสม CX01 กับ CX02 มาอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะมารีวิวพร้อมๆกันนะโอเคส่วนเราอยากเห็นการทำงานของตัวนี้เป็นยังไงผมแนะนำดูช่องอื่นก่อนก็ได้ตัวนี้ผมเสียดาย <laughs> แล้วผมจะมารีวิวสนามอันนี้ให้ดูอันนี้ก็จะเป็นสายโจมตีเลยที่มากับพร้อมกับเจ้าตัวนี้ BX37 เป็นตัว Scarebash ที่ผมได้รีวิวให้กับคลิปที่แล้วส่วน แรทเชทที่ผมใส่ไว้ก็จะเป็น 160 แล้วก็ บิดตัวเดียวกับของตัวนี้ อันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะ ว่าสนามมันจะทำงานยังไง เนี่ยมันจะเพิ่มรอบตรงนี้ได้แล้วเน้นการโจมตีได้ดีกว่าเดี๋ยวผมมาลองเจอกับตัวนี้ ยอนเคสยอนคอ เดี๋ยวผมจะลงตัวนี้ก็ผมใส่บิดโจมตีไว้ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวลองเป็น ตัวนี้แล้วกันสาย defense ที่เรามาเจอกับสายโจมตีว่ามันจะใช้งานกับสนามตัวนี้ได้ดีไหม มาลองกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะชุดในระยะน้ำหนักที่ใกล้เคียงกันนะ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็อึดอยู่ เดี๋ยวลองอีกทีนึง นี่ขนาดชุดก่อนแล้วเนี่ย เจอกัน กระเด็น อีกรอบ 3 2 1 go โอ้ย เอาใหม่ 3 2 1 go shoot กระโดดมากเลยตัวนี้ ตัวนี้จะนิ่งมาก เอาใหม่ ส่วนใครมีคอมโบตัวไหนแนะนำยังไงก็แนะนำกันได้นะครับ ผมจะได้เผื่อได้ไปลงแข่งด้วย ดูดิ ดูดิ ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดานะแบร์สแคทถ้ามันสามารถแบบโจมตีได้ ผมก็อยากเอาตัวนี้ไปลองลงแข่งดู ถึงแม้ว่ามันจะตัวเล็กนะ แต่พลาโจมตีมันกระแทกกระเด็นได้เลย โอเค ยังไงก็ในส่วนของสนามผมก็ โอเค เดี๋ยวจะปัก พอดไว้
ตรงกลางนั่งตรงกลาง ถือตัวนี้
อะไรอ่ะ โอเค
นะ
จากหน้านะ ในส่วนของการรีวิวผมก็ฝากไว้เท่านี้ด้วยนะครับ ตัวนี้แล้วคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูกัน โอเคครับ บ๊ายบายครับ
จากช่องอะไร
จากช่อง zenither ฝากติดตาม zenither ด้วยนะครับ